สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับริก็ได้วัตถุมงคลที่เป็นชื่อรุ่นว่าพยัคฆ์ตักศิลาเขาอ้อนะครับ ใช้ชื่อ รุ่นนี้นะพี่ มหาอะไรนะ มหาอำนาจนะครับนี่นะ แล้วก็จะเป็นวัตถุมงคลวัดเขาอ้อพัทลุงนะพี่ อาจารย์เปลี่ยนนะครับนี่นะโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนเนาะเพราะว่าเขาก็จะเป็นพยัคฆ์หรือว่าเป็นเสือเป็นสิงห์ประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ได้มานะครับจะลองด้านในจะเป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ส่วนเนื้อนะครับเขาจะมีแยกเนื้อนะครับตอนที่ เวลาจองนะครับตอนนั้นนะจะเป็นวัตถุมงคลในปี 2564 นะพี่ 4 ปีที่แล้วนะครับ นี่เขาก็จะเป็น พยัคฆ์เนื้อแร่นะครับอาจารย์เปลี่ยนนะอันนี้เป็นเนื้อแร่นะครับจัดสร้างน้อยมากนะเนื้อแร่นะ สร้างทั้งหมดประมาณ เฉพาะเนื้อแร่นะครับเขาก็จะสร้างประมาณนี้นะครับ ไหนเอ่ยรายการที่4นะครับ399 องค์นะครับนี่นะตอนนั้นราคาจองเพียงแค่200เองนะครับ แต่ว่าตอนนี้หายากมากๆเนาะปริได้มาก็ราคาสูงกว่านั้นเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับความสวยงามของเนื้อนี้นะครับเนื้อแร่ มา อันนี้คือเนื้อแร่นะครับ นะครับพี่ โอ้โหนะครับเสือคมชัดมากนะครับ นี่นะ นี่ด้านหน้าเสือนะครับ นี่เขี้ยวคมชัดนะครับ นี่นะ นี่นะพี่ เขี้ยวคมชัดนะครับ แล้วก็ตรงปากเนี้ยน่าจะเป็นรอยตัดไม่เอ่ย เขาน่าจะเป็นก้านช่อที่ปากเนาะถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับด้านหลังนะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีคราบเบ้านะครับตรงช่วงท้องช่วงด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ตรงปากนะครับจะเป็นคราบเบ้า ส่วนฐานนะครับนี่นะ ฐานก็จะตอกเป็นโค้ดนะครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขปริศได้มาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ปริศได้มาได้เลข168นะพี่
Oh my god.
โอ้โหนะครับเสือร่ำรวยนะครับ168นะครับรวยทางเดียวนะพี่จะสร้างเพียงแค่399องค์นะครับ399ตัวนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เขาจะอุดเป็น นี่นะ นี่ แล้วก็ตอกด้วยโค้ดนะครับเป็นโค้ดยันนะ 168นะครับพี่ สุดจริงๆนะครับ ดีเลยนะครับ ดีนะเนี่ยที่ไม่มีใครเช่าไปนะครับ นี่นะ แก่เองก็เลยได้168เลยนะครับ มาในกล่องที่2นะครับ นี่ นอกจากเนื้อแร่นะครับ ที่เป็นกล่องสีแดงอ่ะ จะมีอีกเนื้อหนึ่งจะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เขาก็จะรองเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนอ่ะ เขาจะมี ความแตกต่างกันที่ตำแหน่งของโค้ดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ จะได้หมายเลขเด็ดๆอะไรอีกนะครับ องค์นี้สีสวยมากนะครับ สีสวยเช่นกันเนาะ นี่ นะครับ เรามาดูปากเนาะ น่าจะเป็น ก้านช่อที่เป็นปากหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เขาจะเป็นลิ้นนะครับ แสดงว่า ตัวนี้จะเป็นลิ้นเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นลิ้น ก้านช่อน่าจะตัดตรงฐานนะครับ ใช่เนาะ ส่วนใหญ่เขาจะ ก้านช่อจะอยู่ด้านล่างเนาะ ส่วนใหญ่นะ คิดได้ไงเนาะ <laughs> ปรินี่คิดได้ไงนะครับ ว่าเป็นก้านช่อตรงปากนะ โอ้โห นะครับ สำหรับตัวนี้หรือว่าตนนี้นะครับ นี่เสือตัวนี้นะครับ สวยคมชัดนะพี่ แล้วก็จะมีคราบเบ้าคราบแป้งตรงท้องเหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่ โอ้โห เล็บนะครับ ตะปบซับเลยนะครับ เล็บใหญ่มากนะครับ ทรัพย์สมบัติไม่หลุดไปไหนแน่นอนนะครับ แบบนี้นะ มหาอำนาจ มหาบารมีเนาะ ชื่อรุ่นนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้เป็นมวลสารหรือเปล่าเอ่ย จะเป็นเหมือน เป็นเนื้อแดงๆนะครับ สำหรับ ด้านหลังนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู หมายเลขกัน 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่ ก็จะตอกยันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย 162 นะครับ สำหรับองค์ สำหรับตัวนี้นะครับ 162 นะครับ เป็นหมายเลขใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย นี่ อันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่า มีขนนะครับนี่นะ เป็นหนังสอนะครับ หนังสอ สวยมากนะครับ นี่นะ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เลขสวยนะครับ อุดมวลสารก็สวยนะครับ ครบนะครับ นี่ผิวก็สวยงามนะครับ จะเป็นแร่แล้วก็จะมีออกน้ำทองน้ำทองนะครับ เห็นไหมเอ่ย ส่วนตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นแร่แล้วก็จะออกเงินเงินเงาเงานะครับ นี่ อ๋อ เป็นด้านๆนะ เป็นเงินเงินด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีความมันนะ เรียกว่าความมันเนาะ สวยมากนะพี่ของอาจารย์เปลี่ยนนะครับในรุ่นนี้เนาะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นอีกวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเครื่องรางของขลังเนาะเป็นประเภทสายเครื่องรางของขลังนะครับ เป็นเสือนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ อำนาจบารมีเนาะสำหรับรุ่นนี้เนาะ นี่ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็คอยมาติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆ